นี่มันข่าวโรงเรียนเราปะเออว่ะดูนี่เร็วมึง ข่าวโรงเรียนเราไหมอะ
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับนักเรียน ณ ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
โหแกสะพานลอยมีให้ข้ามทำไมไม่ข้ามล่ะ แต่รถก็ขับมาเร็วนะมึง
คิดสักนิดชิวิตจะปลอดภัย ใช้สะพานลอยทุกครั้งเมื่อข้ามถนนนะคะ